คุย
นะฮะต่อยกับเวอร์ชันหนึ่ง
เออ
จูดี้เหรอ
จูดี้
ได้จูดี้มาสามรอบละ ไปไม่เคยเกินฉากสองจริง
จริง
ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวจะมีไอ้ที่ไอ้ไอ้เหี้ยตัวหนึ่งอะรีบวิ่งไปกดรถไฟไม่รู้รีบไปไหน อย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกด
มึงรีบนั่งไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
มีภูขี้ๆด้วยนะเว้ย
ไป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 
นั่งไก่บี
เฮ้ยไม่ฉากเดี๋ยวเดินกูนั่งหน้ากูนั่งหน้า
นั่งไหนนั่งไหน
เออ
เอ้ยไอ้เฮียนี่มันรีบไงไอ้ไอ้ กูนั่งกับเพื่อนกูไอ้สัตว์ไปนั่งคนเดียวไปขี้ขี้
ไอ้ภูขี้ๆเหรอ
ไปนั่งคนเดียวไปขี้
ภูขี้
ก็ต้อง
ขี้ไอ้เหี้ย
เออโลกอยู่ดีก็ไม่นั่ง
ไปเว้ย
ๆไอ้เหี้ยซูมบอกไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้แต่กูเห็นคอตัวเองแล้วตอนนี้
กูกลัวเพื่อน
มึงมองคอตัวเองได้สิ
กูกลัวว่ะ
ทำไมเราต้องนั่งหน้าวะเพื่อน
ดูดิกูใส่ผ้าคลุมมาเลยนะเว้ยนี่ผ้าคลุมตัวละสองร้อยเลยนะ
ประสบการณ์แบบดู เอชดี เฮ้ยเฮ้ยมันพิมพ์อะไรมันพิมพ์อะไร
เย็ดเจ้ตัวละสองร้อย
เออไม่รู้กูซื้อมาทำไม
มันมันมันดูช่องแชทไงวะ
กี่แสนยังซื้อมาแล้วเลยเพื่อน
มันมีคนพิมพ์อะไรด้วยวะ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นแนววิ่งวิ่งหนีหรือว่ามันเป็นแบบนั่งดูเนื้อเรื่อง
ไม่รู้อ่ะพวกกูผ่านไปแค่สองอันอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
พวกกูเพิ่งถึงอันหน้าอันแรกอ่ะ
อ่ะ
อันนี้พวกกูผ่านสามรอบแล้ว
โนมันเขียนไว้ว่าเพื่อนโนอ่ะ
กูไม่รู้
I don't know
นะ
no แบบไม่รู้อ่ะ
ไอ้ดอท K N O W
เฮ้ย ไอ้เชี่ยอะไรหล่นมาเมื่อกี้ มึงเห็นนะ
เห็น นั่งหน้านั่งหน้าเห็นหมด
ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่บอกสีชมพู
ต้นไม้ทิ่มเข้ามาในเรือความสมจงสมสมจริงไม่มี
มันน่าจะไปดูละครบ้างไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเอา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูหาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเชี่ยกูจะร่วง ไอ้เหี้ยลุกไม่ได้เลยเกมนี่ แบบนี้ลุกไม่ได้เลย
มันมันบังคับไม่ให้หนีดิ
ไอ้เชี่ยกูจะตกน้ำแล้ว
โอ้ no เปิดไฟไว้ก่อน
จะนั่งน่าจะนั่งดูละครบ้างไอ้เหี้ย ไม่มันเลยวะ
อย่าอย่าเพิ่งดูถูกดิ
เกมเลย ไอ้เหี้ยโผล่ขี้ขี้ไม่ออกเลยวะ
เกมเหี้ยไม่รู้เกมเหลี่ยมๆทำกูตกใจได้
มันมาจอดนี่
เดี๋ยวมันมันโอ้ no โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเอ้ย
เฮ้ย
แล้วแล้วเราไม่รู้ก่อนสิ
เอ้า
เราเราลุกแม่ เอาเหี้ยเกมเริ่มแล้วเหรอ
โอ้ no
เฮ้ยแล้วเราเหยียบใครอยู่เนี่ย เหยียบจูดี้เหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันรู้ดียังอ่ะแม่แม่ speedrun อ่ะดูดิ
ไหนอะไปไหนอะ
เนี่ยมานี่ละโอ้โอ้ โอ้
ไปไหนวะ
ไหนไปทางไหนวะ
นี่นี่เออเออเออน่ะตามตายบะเอออย่าเพิ่งให้โดดโดดข้าไปยืนรอ
โอเคเจอแล้วเพื่อน
มึงมึงลองดูสิมึงไปต่อไหม อุ้ย
วิ
เดี๋ยวอ่านอ่านนี้ก่อน
แบบ
จูดี้ lost the beauty จูดี้เสียความสวยไป
กูบอกไม่ได้ด้วยนะ
ดาราฮอลลีวูด กำลังเธอแก่ลงและสูญเสียอะไรไป
หาน้ำมันเหรอ
Fire and Oil รู้สึกอ๋อด่านนี้เหมือนเคยดูพี่บูมเล่นรู้สึกเลยต้องเผา ต้องดูสภาพด่านไอ้เหี้ยใครจะนำ
ไอ้เหี้ยดู trailer ไม่น่าเล่นแล้วน่านำไปแล้วเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยวิ่งได้ด้วย เงี้ยน่ะ
เจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยก้มไงวะไอ้บัสอ๋อ
พอโอ้โหโอ้เย่แล้ว
โอ้ทำไมกูแหลกแหลก
โอ้โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมมืดจังอะ
เอาไม่กด
อ้าวมันกูเห็นไอ้แน็กวิ่งวะ
ไอ้เหี้ยเด็กกูก็วิ่งมาเลยอ่ะ
บั๊กอะ
เอ้ากูเห็นไอ้แน็กวิ่งออกไปเลย
อ๋อคือว่าว่ามันน่าจะเอาไว้หลบผีแน่เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
โอกีหายไปไหนอะ
ไม่รู้
เฮ้ยจูดี้มา
ไหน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 
กูหลบอยู่ในเรา
ไหลไว้แน็ก
เมื่อกี้กูเห็นอยู่ข้างหลังบาสอ่ะ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ มันมันสปอนหลังกูแล้วกูวิ่งเข้ามาเลยนะ
ใช่เหรอ
เนี่ยน้ำมัน
เฮ้ยมีเหี้ยมีให้อ่านด้วย
อะไรนี่ไงน้ำมันอ่ะใช่ปะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันนะมารับกูมั่งนี่
กดกดดิกดดิกดดิใครกดถึง กดได้นะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันมารับกูมั่งกูอยู่ตรงข้างหน้ากูอยู่ข้างหน้าทางเข้าอ่ะ
ไม่ได้วะ
ได้ได้กูกำลังวิ่งนะ
นี่นี่นี่ กำลังไปเพื่อน
กูยืนปังอยู่ในกำแพง
เขารู้แล้วไอ้เหี้ย
ก็ เนี่ยกูเห็นมันเกิดตรงเนี้ยแล้วมันก็
เฮ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะ
ไหนไหน
เฮ้ย เฮ้ย ตามเพื่อนอะไปละโกกิกิ
นู่นนู่น อ๋อไอ้เหี้ยเพื่อน
เอ๊ะ ไอ้แน็
นี่อะไรอัน
เอ้ยไม่มี
กเข้ายัง
นี้ข้าว
ทางไป
เข้าไปดีกว่า
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
เอ๊ะกด control ไฟมันดับด้วยไอ้เหี้ย
อืม ห้องน้ำห้องน้ำ โอ้ยเหี้ยขี้เต็มเลย
น่าไฟกระพริบเร็วไป
ทำไมผมไฟฉาย
ไปไม่ได้วะ
ทำไมรับกองแกงจังวะ มึงซื้อไฟฉายมายี่สิบบาทได้ไงวะ
ไอ้โพกิกิมันหายไปไหนมันเร็ว
เออ
ด่าไม่ให้ทำไอ้เหี้ย
อันนี้ทางไหนนะอ๋อทางเดิมไอ้เหี้ย
กูตากูตามมันดีกว่าว่ะกูรู้สึกเหมือนมันจะช่ำชองมันแบบเล่นมาแบบมันมันมันทำ
กูเดินตาม กูเดินตามแม่งไปเลย
speedrun มาแล้วกูว่านะ
เฮ้ย
โอ้ โอ้
เฮ้ยเสียงที่อะไร
โอ้ no
กูตาย
อ่ะ
ใครผลักกูใครผลัก
ไอ้บ้า
เออ
กู
กูตาย กูตาย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
Oh no
เหี้ย
เฮ้ยเป็นแมงเป็นแมงมุมว่ะไอ้เหี้ยเป็นแมงมุม
Oh no
ไอ้เจ้า บ้าตายไอ้เหี้ยบ้าโดนแดก
Oh no Oh no ใครเปิดประตู
ว้าวมันไล่กูแล้วมันไล่กูแล้ว
บาสบ้าเข้ามาบ้าเข้ามา อยู่ไหนวะไอ้บาส
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
เฮ้ยมันคานติดกันมึงเข้ามาพี่บ้า
ไม่รู้ไม่รู้
มันคานได้ป่าวะผีอะ
ผีไหม
ไอ้เหี้ยผีแมงมุมด้วยไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไม่รู้ เฮียแม่งไม่มีใครให้กูเข้าไอ้ขวางหน้าประตู
ไอ้บ้าไอ้บ้า
ที่ไหนขวางอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เออมันน่าจะมีเสียงว่างตอนมันมา
โอ้ตาย แล้วซีจะออก
ออกออกทางนู้นดีกว่าออกทางนู้นออกทางนู้นเพื่อนออกทางนู้น
ซีจะออก ไป ไปไปไป เฮ้ย
กูไม่รู้กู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 เข้าทางที่มันเดินออกมาแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงมาละเฮ้ยกูเจอบาร์แล้วกูเจอบาร์แล้ว
เออเดี๋ยวกูตามไปกูตามไป
กูใจชื้นขึ้นมาทันทีเลย
กำลังไปเพื่อนกำลังไป นี่เจอแล้วเฮ้ยจูดี้เนี่ย มีรถจูดี้เถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเอามากับกูหน่อยดิ
เฮ้ย
มาละมาละ
ไหนน้องอยู่ไหนอะ
แต่เพื่อนเราหายไปไหน
กูกูออกนอกมากู
เฮ้ยเพื่อนเราอยู่แต่มันไปไหนอะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยมัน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 วิ่งมันเป็นวงกลมอ่ะ
เออ
ไม่รู้กูเข้าถ้ำก่อนละ
ไม่รู้ ไม่รู้เข้าก่อนแล้ว
ได้เสียงตีน
คือกูเข้าก่อนแล้ว
ไม่รู้ ไม่รู้กูกูกับบ้าเข้ามาแล้ว เฮ้ยทำไม
ไม่รู้
เฮ้ยกูได้กูได้นี่ด้วยอ่ะ ไอไฟแช็กอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีแต่ไอ้เหี้ยเด็กเล่นเกมไอ้เหี้ย
มึงจุดไฟเผา มึงจุด
พวกเราซ่อนแอบไว้เหี้ย
เนี่ยดูดิ
มึงจุดไฟเผาแล้วมันจะเหมือนว่ามีประตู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 
ไหนไหนกำลังไปกำลังไป
มึงหันหลังวะดิ
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
เสียงอะไรวะ
อุ้ย อุ้ยแต่เสียงอยู่ข้างหน้า
ไอ้สัตว์เลยกูกำลังจะเดินไปตรงที่มันมีน้ำมัน
เฮ้ยมันมาแล้ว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 
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยเสียงโคตรดัง
จะเผามึง
เหี้ยไล่กูเฉย ไล่กูไล่กูโอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไปในไปไปเลย
อย่าโดน
กูเพิ่งเกิดเองกู
อย่าโดนแดกไอ้เหี้ย
โอ้ no
โอ้ no
ซีมันขาย
ไป
ไอ้เหี้ยทำไมมันกลมวะ
ไปไปไป ที่มันมีน้ำมันดิ
มันมาขึ้นมาหัวเลยวะ
นี่มันไอ้เหี้ยมันดักทางเข้าน้ำมันถังน้ำมันไว้อะ
เออว่ะใช่ใช่
ไอ้เจนี่แคมป์
มันดักไว้มันดักไว้
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูล่อเดี๋ยวกูล่อแล้วมึงเข้าไปนะ
มันมามันมาแล้ว
ยังยังไม่มายังไม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูล่อแล้วพวกมึงไปนะโอเคปะ
ไม่รู้ไม่รู้กูยืนอยู่หน้ารูตอนเนี้ยกูแบบวิ่งเข้าไปเลยเนี่ยซีถ้ามันมา
มามามา มาดิไอ้โง่
เฮ้ยเฮ้ย
มาดิเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยนั่น
กูขี้ขี้ ไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนแล้วอยู่ข้างหลังทานทานหมดทานหมด
โอ้ no
ไปแล้ว
เฮ้ยยังไงกูจุดไฟแล้ว
ไปแล้วกูทำภูขี้ขี้ไปแล้ว
กูจุดไฟแล้วกูจุดไฟแล้ว
คนมา
ไอ้เหี้ยน้ำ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 ปิดน้ำ ปิดวาล์วน้ำ
น้ำอยู่ไหนอ่ะอ๋อ
ไปทางไหน
วาน้ำวาน้ำตรงนู้นวาน้ำตรงนู้นใช่ปะ ตรงที่มัน
ไปปิดวาล์วน้ำ
มาหากูหน่อยกูอยู่เริ่มต้นมาหากูที่
กูเข้ามากับภูขี้ขี้อ่ะกูมุดท่อลงมา
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
ท่อไหนอ่ะแล้วแม่งทิ้งกูหมดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกู
ใจเย็นดิ
เฮ้ยป้า กูตาย
เนี่ยกูเข้ามาสองคนเนี่ยกับกูขี้ๆเนี่ยมาด่านต่อไปเนี่ย
ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ข้างหน้า
ที่กูออกไปรับพวกมึงได้ป่าวะ
อยู่ไหนกันอะ
ยังไงกูเจอแน็กละกูเจอแน็กละ
ไอ้แน็กวิ่งผ่านหน้ากูเลย
กูตามไปแน็กละ
ไอ้บ้านไหนอะ
ป่าจะตายแล้ว
เอาไปช่องห้องนี้เหรอวะ
ว้ายมันไล่กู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 
อ้าว แล้วใครตายวะ
กู
มันอยู่ไหนอะ
กูอยู่จุดเกิดไก่บ้านอะมันวิ่งผ่านหน้ากูสองบ้านมึงว่ามันวิ่งมาตรงนี้ไหม
ว่างวิ่งวิ่งวิ่ง มันวิ่งมาแล้ว
ไอ้ไอ้แน็กมันอยู่มันอยู่หน้ามันมันอยู่หน้ามึงเหมือนกัน
แล้วไอ้แน็กแล้วไอ้ตีมันไปไหน
ใครก็ได้ใครก็ได้ มากับกูหน่อยใครก็ได้มากับกูหน่อย
อยู่ไหนอะเพื่อน
กูยังกูยังไม่รู้เลยมึงอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่มันต้องมันต้องมีทางท่อระบายน้ำอะไรทุกอย่างอะ
ไอ้ที่ท่อระบายน้ำไหน
ผมไม่เคยเห็นไอ้บาสเสียงสั่นเล่นเกมผีเนี่ย
ไอ้เหี้ย ประเด็นคือแม่งมืดไอ้เหี้ยแล้วแม่งเป็นเขาวงกตอ่ะกูเกลียดเขาวงกตเว้ย
เรียกกูมากับกูขี้ๆเดี๋ยวเย้ยมาสองคนดิเหี้ย
กด teleport ได้ปะวะ
อย่าออกเกมนะไอ้เหี้ย
ที่สูงได้เปรียบที่สูงได้เปรียบ ที่สูงได้เปรียบแน็กที่สูงได้เปรียบ
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
แน็กแน็ก
ไหนวะท่อ
มันจะเขียนว่าทางออกอยู่ข้างบนอ่ะเพื่อน
แน็ก
เนี่ยขึ้นมาบอกอ่ะ
แน็ก แน็กจ้า เฮ้ยแน็กกูตกล่องแน็ก
เชี่ยมีติดบั๊ก
บินขึ้นมาบิน
มึงอย่าลงเดี๋ยวมึงก็ลงมาตามกูหรอก
ไหนวะ
โอ้
เอ้ยได้เว้ย
โอ้โห
โอ้
เหี้ยโคตรมืดอ่ะ
ไอ้เชี่ยกูหลง
เอ้ยกูไม่ต้องการภาษากูไม่ต้องการภาษาญี่ปุ่นกูต้องการภาษาไทยเอ้ยต้องการภาษาอังกฤษไอ้เหี้ย
กูหลง กูหลง
ว้า
อะไรอ่ะอยู่ข้างหน้าเรา
มาทางหน้ากูเลย
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วมาทางขวามาทางขวามึงเจอเมื่อกี้แล้วมึงจะมาทางขวา
ขวาไหนวะ
นี่มึงออกมาแล้วใช่ไหมแน็ก
ไอ้เหี้ย ไอ้ไปมากูแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งตามแน็ก
ก็กลับจุดเกิด
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักก่อนตั้งหลักตั้งหลัก
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรก็มาหน่อย
เฮ้ย
ไม่ไหวเลย
เกมเฮียนี่พากูหลงไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
กูกับบาสโคตรเก่ง
อยู่กับกูขี้ๆเนี่ย
แต่กูอยู่กับแมงมุม
ในกูมันต้องทาง
กูอยู่กับแมงมุม
exit แล้วอ่ะมันจะมีทางเขียนว่า exit อยู่อ่ะใช่ปะ
เออใช่ใช่มันจะมีเขียนว่าไอ้แน็กมึงขึ้นท่อมาเลยมันจะมีท่ออยู่อะขึ้นมา
อ๋อมีท่อใช่ปะ
วิ่งขวาวิ่งขวาเหรอวิ่งขวาวิ่งขวาใช่ไหม
เออมึงรีบขึ้นมาเลย
มันมาแล้วบาส
ไอ้ไอ้แน็กมั้ย
เดี๋ยวกูรับเพื่อนก่อนกูรับเพื่อนก่อน
มันมาแล้วบาส
ว้า
อ่ากูเห็นไอ้บาสลอย มันแคมป์มันแคมป์หน้ากูเลยอะ มันแคมป์หน้าพวกกูเลยไม่ไปไหน
คนแคมป์หน้าพวกกู อย่าออกไปดิอย่าออกไปดิ โอ้โนมันแคมหน้าพวกกู
ไอ้แน็กมายังเนี่ยแน็ก เจอผีแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยหรือว่าเราต้องเดินวะ เราอย่าวิ่งเราอย่าวิ่งเพื่อมันมันจับเวลาเราเดิน มันวิ่งมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูรับเพื่อนก่อน
เฮ้ยเร็วๆกูไม่เคยเห็นไอ้เหี้ยบ้ากลัวผีเนี่ยกูเลยไม่กล้าไปไหนเลย
กูไม่ได้กลัวแม่งเว้ยไอ้ที่แต่กูกลัวเขาวงกตกูไม่ชอบเขาวงกตสุดๆเลย
เอ้ยกูเจอจูดี้แล้วไอ้เหี้ย
เอาลูกกูตาย
อ้าว
เอ้ากูตกแมป
อ้าว map map
เอา เอา
เอ้ากูอยู่กับจู
เอ้า
กูอยู่กับสองคนเนี่ยเอ้า
กูอยู่ท่ามกลางอากาศมันมีมัน
เอ้าเอ้า
ใช่เหรอ
กูเห็น
ป้ายอะไร
เชี่ยอยู่ดีกูก็ไม่
กูเห็นกาแล็กซี่
พวกมึงว้าไปเปล่า
กูเห็นกาแล็กซี่อ่ะ
ไปไหนอะ Oh no
ไอ้เหี้ยร่วงลงแบบไปแล้วมึง
เอาแล้วเนี่ย
Oh no
ไอ้ที่กูเห็นกาแล็กซี่เนี่ยไอ้สัตว์กูตก map เรื่อยๆ
ฉันฉันอยู่
เอ้ยกูเข้ามาเหี้ยมันดึงพวกมึงวันเลย
ไอ้บีมมึงตก map ไอ้บีมมึงตก map ปะ
ไม่รู้กูกด restart character ละ
มันมันได้ปะ
โอ้กดรีตัวก็อยู่ที่เดิม
อ่ะกูอะ
โอ้ no แล้วใครใครมันล่วงไป
กูล่องกูล่องลอยอยู่ท่ามกลาง กูล่องลอยอยู่ท่ามกลางกาแล็กซี่อ่ะ
เอ้ยกูมาอีกแบบนึงไอ้เหี้ยมันดึงพวกมึงมาเลยเหรอ
กูไม่รู้
ไม่รู้กูอยู่ท่ามกลางกาแล็กซี่ตอนเนี้ย
กูกูกูออก
ไอ้สัตว์
เออกูอยู่ท่ามกลางกาแล็กซี่
ไอ้โปเกกิแม่งรีบไอ้เหี้ย
เหี้ยกูขี้ๆแม่งไม่รอกูเลย
แล้วก็กู กูออกแล้วนะกูอยู่ท่ามกลางโอกาสกูเล่นอะไรไม่ได้เนี่ย
บอกเลยไอ้เหี้ย
เออ
ใช่เหรอ